ใครที่กำลังมีแพลนอยากเริ่มทำธุรกิจ หรืออยากลงทุน แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะเริ่มต้นยังไง นี่คืองานที่ทุกคนไม่ควรพลาด งาน Restech และวัยรุ่นตั้งตัว สองพันยี่สิบสี่ งานอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนทำร้านอาหาร และธุรกิจแฟรนไชส์ ซึ่งปีนี้เขาขนแบรนด์ชั้นนำมามากกว่า สองร้อย แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Makro ซี พี Tyson gowholesale betagro และสินค้าเพื่อผู้ประกอบการในราคาพิเศษสุดๆ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น เปิดกันที่บูธแรก บิงเว เครื่องทำบิงซูอัตโนมัติ มาพร้อมสโลแกน เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเงิน เพิ่มยอดขาย สาม เท่า เครื่องใช้งานง่าย ฟังก์ชันครบ ทันสมัย ทนทาน ต้นทุนต่ำ คืนทุนไว เดินมาเจอร้านดังใน TikTok กับบูธอร่อยเอาเรื่อง คอนเฟกคาราเมล ที่มียอดขายรวมกว่า สองแสน ถุง เจ้าของร้านมาเองเลย ที่บูธเขามีให้ชิมฟรีด้วยนะ อร่อยสมชื่อจริงๆทุกคน บูธนี้ไม่แวะไม่ได้ Advanced Vending ตอบโจทย์สายจุ่ม กับเทรนด์มาแรงในยุคนี้ ด้วยตู้กล่องสุ่มอัตโนมัติ รุ่น Ultra จอใหญ่สะใจ จุ่มสนุก พร้อมสร้างรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปิดท้ายกันที่บูธ Super พี โอ เอส ระบบจัดการร้านอาหารแบบครบวงจร ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการสต็อก การจัดการงบกำไรขาดทุน ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเปิดร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ หรือสนใจในธุรกิจอาหาร อยากอัปเดตเทรนด์นวัตกรรมใหม่ๆ งานนี้ห้ามพลาด ซึ่งงานเขาจัดถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้น รีบไปกันนะทุกคน